สวัสดีครับก็อัปเดตไดอารี่ของผมนะครับธนาแอนหรือแอนธนาทิพย์ Panyaneramitdee ประจำวันที่ 23-26 มีนาคม พศ 2566 ที่ผ่านมานี่นะ ก็ผมได้ไปเป็นงานไปเป็น MC ครับของงานแมคโครโชห่วย หรือจริงๆมันเรียกว่าตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ 13 งานนี้เขาจัดขึ้นที่เมืองทองธานีฝั่ง Exhibition Hall ก็จะอยู่ที่ฮอประมาณฮ6 ฮ7ประมาณนั้นนะ ซึ่งงานเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีทั้งหมด 23 24 25 26 งานมันจะมี 4 วัน แต่ผมได้แค่ 23 24 เอ้ยขออภัย 24 25 26 จะได้มาแค่ 3 วันเท่านั้น เพราะว่าจะไปแทนน้องคนหนึ่งที่เขามาวันแรกขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเนาะซึ่งตรงนี้งานก็ไปอยู่กับบูธเขาช่องครับ เป็นบูธกาแฟรสแท้กาแฟไทย ซึ่งคุณพัชชี่ตอนนี้เขาโยนมาให้ผม คุณพัฒนี่เขาก็ไปอยู่ที่บูธ BYD และเป็น Product Expert นะครับ ก็หลายๆคนที่รู้จัก ก็อยู่ BYD กันเพียบเลยนะ คุณผู้ชายนะครับ ผมก็เลยจะต้องมาอยู่ที่นี่แทนเขา ซึ่งหลักๆเนี่ย ตัวหน้างานเขาก็ไม่ได้ระบุอะไรว่าจะต้องทำงานอะไรยังไงเท่าไหร่บอกแค่ว่าอาจจะมีขึ้นเวทีบ้างต้อง on stage แล้วก็เป็นอยากได้เป็นบาริสต้ามีความรู้เรื่องของกาแฟบ้างนะครับ ผมก็ทำทุกอย่าง ตั้งแต่เชียร์ขายชงกาแฟขึ้นเวที on stage ด้วย ก็ยังยกของเข้าไปมีอะไรช่วยได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ product ของกาแฟเขาช่องนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่หลากหลายมาก สินค้าทุกชิ้นลดราคาทุกชิ้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีส่วนที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างเลย เช่น บางอย่างเขาไม่ได้เอามาลง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาจะเอามาออกบูธแค่สินค้าที่มีขายในแมคโครเท่านั้น เพราะเผื่อว่าบางคนเนี่ยมาเที่ยวงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ 13 แห่งนี้เลยแล้วติดใจซื้อสินค้าไปแล้วติดใจอะไรเงี้ยซื้อกลับบ้านไปอยากไปซื้อแมคโครไม่มีทำยังไงอะไรเงี้ยก็จะดูไม่ค่อยแฟร์กับลูกค้าสักเท่าไหร่เขาก็เลยเอาสินค้าแค่มีที่เฉพาะมีในแมคโครเอามาวางขายเท่านั้นนะครับอย่างสมมติกาแฟ 3 in 1 จริงๆของเขาช่องจะมีทั้งหมด 6 แบบ แต่วันนี้เขาเอามาขายแค่ 5 แบบนะก็คือ Super Rich เป็น Super Rich เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่มอคค่าแล้วก็จะเป็น Smooth and Cream นะครับถ้าจะพูดถึงกันจริงๆก็คือตัว Super Rich ก็จะกลมกล่อมเอสเปรสโซ่ก็จะเข้มหน่อยเนาะตัวคาปูชิโน่เนี่ยผมว่าคาปูชิโน่เนี่ยอร่อยหอมมันเลยแหละ ตัวมอคค่าก็จะมีความเป็นโกโก้อยู่ในนั้นแล้วก็ Smooth and Cream เนี่ยจะมีความนุ่มนวลละมุนมากนะครับแล้วก็จะมีเป็นกาแฟเกล็ดเนาะกาแฟเกล็ดก็คือกาแฟที่สามารถนำไปชงได้ กาแฟเกล็ดก็จะมีทั้งตัวใหม่ก็คือตัวรสชาติเอสเปรสโซ่ rose สีเขียวรวมไปถึงเขาช่องคาเฟ่ที่เหมาะสำหรับให้ผู้ประกอบการนำไปชงขายอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นกาแฟแบบคั่วบดครับ ที่สำหรับบางคนสามารถเอาไปใส่เครื่องชงกาแฟนำไปทำเป็นกาแฟสด หรือว่านำไป drip ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้น่าสนใจตรงที่เขามีอยู่ 3 แบบครับ ก็คือจะเป็นตัวของกาแฟอาราบิก้าเอสเปรสโซ่ อาราบิก้ามันก็จะหอมอยู่แล้วเนาะแต่ว่าแน่นอนมันจะอาจจะไม่ได้เข้มมากถ้าคนที่ชอบเข้มก็จะต้องไปเลือกในแบบของโรบัสต้าเอสเปรสโซ่ก็จะเข้มหน่อยแต่ถ้าใครชอบแบบเป็นระหว่างกลางก็จะเป็น Special Blend ครับก็คือจะมีส่วนผสมทั้งของโรบัสต้าและอาราบิก้ารวมอยู่ในนั้นนะครับตรงนี้ก็ หลักๆคร่าวๆประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีของแถมครับของแถมก็จะเป็นในส่วนของแก้วกวนพี่เทพ กวนพี่เข้ม ลายสีภาคก็จะมีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับจะมีสีลายให้เลือกให้สะสมก็คือใครก็ตามแต่ที่ซื้อสินค้าครบ199 บาทก็จะได้แก้ว1ใบแต่พอเริ่มสักวันสุดท้ายเริ่มสักวันหลังๆเนี้ยก็ไม่ถึงแล้วล่ะซื้อสินค้า 99 95 บาท 89 บาทเราก็แถมแล้วนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้อยากจะขนของกลับทางทีมงานหรือว่าทางคนของเขาช่องเขาก็บอกเลยบอกว่าแจกเลย ก็จะไม่หมดนะ <laughs> จริงๆก็ขายถือค่อนข้างดีนะแต่เวิร์กนั้นมันเป็นเวิร์กกาแฟค่อนข้างเยอะกาแฟจะอยู่โซนนั้นเราก็จะเห็นหมดว่าใครขายสินค้าเป็นยังไงก็เขาช่องผมมองว่ากลางๆนะไม่ได้อาจจะไม่ได้ขายดีเท่าแบรนด์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คร่าวๆประมาณนั้นในส่วนของ Product ของทางเขาช่องก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถือว่างานค่อนข้างโอเคงานสนุกดีนะครับก็พี่ๆทุกคนที่อยู่ในงานที่อยู่ในบูธเขาช่องถือว่าน่ารักกันทุกคนเลยนะรวมไปถึงบูธข้างๆหลายๆคนก็อัธยาศัยดีครับน่ารักงานนี้สนุกครับสนุกมากๆเพราะว่ามันจะเหมือนกับเราได้เจอเพื่อนหลายๆคนที่เราเคยทำงานด้วยกันมาส่วนใหญ่ก็จะมารวมกันอยู่ในงานแมคโครโชห่วยพวกนี้งาน Mobile Expo ก็พวกพิตตี้หรือว่าใครๆก็จะมารวมตัวกันหรืออย่างงานมอเตอร์โชว์หรือมอเตอร์เอ็กซ์โปพวกนี้เขาก็จะมารวมกันก็เหมือนงานรวมญาตินั่นแหละแต่ว่าอีกหนึ่งจุดเด่นครับของงานแมคโครโชห่วยเนี่ยคือของมันถูก <laughs> ตั้งใจว่าจะไม่ซื้อนะก็หมดไป1,000 กว่าบาทจนได้ <laughs> ก็ขนาดวันสุดท้ายนะวันที่26ก็จะมีเพื่อนมาจะเป็นชื่อคุณเบสกับคุณนานามาเขาบอกไม่อยากได้อะไรหรอกไม่ซื้อหมดไป1,000 กว่าบาทเหมือนกัน <laughs> ไม่ถึงชั่วโมงนะของมันค่อนข้างถูกครับของเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ขายอยู่ในแมคโคร ของในแมคโครอ่ะพวกเราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันถูกแต่พอเวลามันเป็นงานแมคโครโชห่วยอ่ะบางอย่างถูกกว่าเดิมอีกหรือบางอย่างที่มันไม่ถูกแต่ว่ามันมีของแถมบางอย่างน่าสนใจมากเลยนะเช่นเจ้าตุ๊กตาอันนี้ผมได้ตัวนี้มา เป็นปลาอายำน่ารักไหมยังไม่ได้แกะถุงเลย เป็นปลากระป๋องอายำอย่างเนี้ยน่ารักดีก็ซื้อของครบเท่าไหร่เอ่ย500มั้งแล้วเดี๋ยวเขาจะแถมปลากระป๋องแถมตุ๊กตามาจะมีเลือกหลายแบบซึ่งผมก็เลือกแบบนี้มาเพราะว่ามันดูน่ารักดีชอบสีแดงนะครับก็หลักๆแล้วในงานนี้ก็อย่างที่บอกไปก็สิ่งที่ได้มาจากในงานนี้ใช่ไหม ได้ไปเจอกับ ลูกค้าหลายๆท่านชอบมายืนคุยบอกแนวทางของเราบ้างอะไรเงี้ยบางคน มันมีลูกค้าอยู่2คนอีกคนนึงมาก็แบบว่า เรารู้สึกดีนะเขาก็มาชมเราบอกว่า แม่เขาเราในเด่นมาแต่ไกลเลยยืนมองอยู่นานแล้วเราในบริการดีนะอะไรอย่างเงี้ยโหคุณควรจะต้องทำงานที่ดีกว่านี้ขยับขึ้นไปอีกนะไม่ควรมาออกบูธแบบนี้ แล้วก็ไปเจอกับอีกลูกค้ามาคนหนึ่งเขาก็มาถามแอบถามเราว่าเนี่ยเราได้ค่าแรงเท่าไหร่เนาะ สำหรับงานนี้ในงานของไมโครโชห่วยเนาะในตลาดนัดโชห่วยครั้งที่13ที่มาอยู่บูธเขาช่องผมได้รายได้อยู่ที่วันละ 3,000 บาทนะครับก็คือ3วันก็คือ 9,000 ก็มีลูกค้าคนหนึ่งมาถามผมก็บอกไปตรงๆเลยว่าผมได้วันละ 3,000 เขาก็ดูตกใจว่าหู วันละ 3,000 เลยเหรอ ผมครับครับทำไมล่ะครับ เขาก็บอกโหทำงานแค่นี้วันละ 3,000 เลยเหรอ ผมว่าโห นี่แหละ มันจุดเริ่มต้นเลยคือผมแค่อยากจะบอกเขาว่าผมไม่ได้ทำงานแค่นี้เลยจริงๆมันอาจจะเป็นแค่หน้างานที่ลูกค้าอาจจะเห็น แต่เราไม่ได้บอกเขาเราแค่กลับมาคิดเฉยๆว่า เราแค่กลับมาคิดว่า จริงๆงานเราทำค่อนข้างเยอะ มันเป็นงานที่มันละเอียดมันใส่ใจซะด้วยซ้ำ มันไม่ใช่ทุกคนจะมาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้ได้ด้วยซ้ำไม่ใช่ทุกคนจะมาเป็น MC ไม่ใช่ทุกคนจะมาเป็นบาริสต้าหรือว่า Product Expert ที่สามารถมาอธิบายสินค้ากันได้มันเป็นงานที่มันค่อนข้างใช้ความสามารถสูงอยู่พอสมควร นั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงต้องมา ทำไดอารี่แล้วก็มาอัดคลิปแบบนี้ เนาะหนึ่งก็คือเพื่อให้รู้ด้วยว่าเราทำอะไรหน้างานเป็นยังไงเนื้องานเป็นยังไงสองครับก็คือเพื่อมาฝึกฝนตัวเองใน skill การพูดแบบนี้ ในหลายๆคำก็ยังมีบางคำพูดที่ยังพูดผิดพูดถูกพูดติดขัดหรือว่า dynamic เสียงเสียงสูงเสียงต่ำความเร็วในการพูด ควบกล้ำรอเรือลอลิงมันยังดูไม่ดี ก็เลยถือโอกาสนี้เอามาฝึกฝนตัวเองด้วยเลยนะครับรวมไปถึงใครที่กำลังสนใจอยากจะหาผม อยากจะจ้างผมไปออกงานสักงานก็ขอบคุณมากๆที่คิดจะจ้างแล้วก็มาดูคลิปนี้กันนะครับส่วนใครดูคลิปมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรติเตียนหรือมีอะไรแนะนำสามารถพูดได้เลยนะครับผมไม่ว่าเลยจริงๆต้องการอยากจะพัฒนาตัวเองเหมือนกัน เราทราบดีครับว่าเราไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับฉะนั้นมีอะไรที่พอจะแนะนำผมได้ไม่จำเป็นต้องเรื่องของการพูดอย่างเดียวนะจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวหรือว่าการแต่งห้องการจัดพื้นหลังอยากให้ทำวิดีโออะไรยังไงถ้ามีใคร หลงเข้ามาฟังในนี้ก็ ให้คำแนะนำผมก็จะขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝาก MC ธนาแอนหรือแอนธนาทิพย์มาในอ้อมอกอ้อมใจด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ